นี่ยูกับแม่ยูกินเข้าไปได้ไงเนี่ย
ยูรู้ไหมว่าปลาร้าอร่อยแค่ไหน
ยูกินของยูไปคนเดียวเลยถ้ายูไม่อยากเลิกกับไอนะยูก็ควรจะเลิกกินไออาหารชั้นต่ำนี่ด้วย แม่
เฮ้ย
วิ Are you sure?
ชัวร์
ทำไมยูรีบจังเลยอ่ะ เราก็เพิ่งคบกันได้แค่เดือนเดียวเองอ่ะ ยูก็จะให้ไอไปเจอแม่ยูซะละ
เร็วไปเหรอคะ ฉันว่าไม่เร็วไปนะ ถึงเราจะคบกันแค่เดือนเดียวอะแต่คุณอย่าลืมสิว่าเราอะรู้จักกันมาเป็นปีแล้วนะ ทำไมเหรอ คุณกลัวแม่ฉันเหรอ
โอ้โห ยูเล่าให้ไอฟังบ่อยๆว่าแม่ยูดุนักดุหนา จะไม่ให้ไอกลัวได้ไง
ฉันล้อเล่นน่ะ แม่ฉันน่ะใจดีจะตาย
จริงนะ
เดี๋ยวก็รู้
คำนี้อีกแล้ว ไอละกลัวกลัวไอ้คำเนี้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก ไปได้แล้ว แม่ คิดถึงที่สุดเลยค่ะ
แม่ก็คิดถึงเองนางกฐิน แล้วนั่นพาใครเข้ามาด้วยล่ะ อย่าบอกนะว่า
<laughs> นี่แหละแม่ แฟนหนูที่หนูโทรเล่าให้แม่ฟังอะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
นางกฐินทำไมแฟนเองปากสั่นมือสั่นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> ก็หนูบอกจอนไปว่าแม่ดุไงคะ
เองก็พูดสาแม่ไม่ได้ดุขนาดนั้นหรอก
อ้าวแล้ว ทำไมยูบอกไอตลอดเลยว่าแม่ยูดุ
มันก็คงล้อเองเล่นละมั้งแล้วแต่ว่าเองชื่ออะไรล่ะ
อ๋อผม จอนครับแม่
เลิกปากสั่นได้แล้วจอน แม่ไอไม่ได้ดุจริงๆสักหน่อย
แหมเล่นกันซะหลอนกันไปใหญ่ปะเข้ามาในบ้านก่อนมา
แม่ครับ กฐินไปไหนแล้วครับแม่ผมตื่นมาก็ไม่เห็นแล้วครับ
อ๋อมันไปใส่บาตรแล้วก็ไปซื้ออาหารมาทำกับข้าวเองไปนั่งรออยู่ที่แค่หลังครัวก่อนไปแล้วเดี๋ยวมันมาจะได้กินข้าวกัน
อ๋อ ครับ
จ้ะ
กลับมาแล้วจ้ะแม่
อ่ะ
อ่ะเนี่ยผัก เออแม่ป้าภัยแกฝากแกงหน่อไม้มาให้แม่ด้วยอ่ะ
เออจ้ะ
เออว่าแต่ จอนตื่นยังคะ
ตื่นแล้วนั่งรอกินข้าวอยู่แค่หลังบ้านเนี่ย
<laughs> จ้ะ
จ้ะ
อืม
งั้นออกไปก่อนเดี๋ยวแม่เอากับข้าวไปให้นะไปนั่งรอ
ได้จ้ะ ตื่นนานยัง หืมแม่นี่รู้ใจฉันจริงๆเลยนะจ๊ะ
แหมของโปรดของลูกสาวทำไมแม่จะไม่รู้ใจแม่ยังไม่ได้ส่งรายการให้คุณต้นเลยกินกันไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปทำธุระก่อนนะ
ได้จ้ะแม่
จ้ะ
อ้าวยูเป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้น
ไอไม่ชอบไอ้กลิ่นบ้าเนี่ยโห กลิ่นอย่างกับของเหม็นเน่าอ่ะ โหไอไม่ไหว นี่ยูกับแม่ยูกินเข้าไปได้ไงเนี่ย
ทำไมล่ะยูรู้ไหมว่าปลาร้าอร่อยแค่ไหนเนี่ยอะเดี๋ยวลองชิมดูอะ
ไม่ ยูกินของยูไปคนเดียวเลย โห ไอไม่ขอร่วมวงกินไออาหารชั้นต่ำนี่หรอกโหไม่ไหวแล้วอ๋อแล้วก็ ถ้ายูไม่อยากเลิกกับไอนะ ยูก็ควรจะเลิกกินไออาหารชั้นต่ำนี่ด้วยเข้าใจไหม ไอจะไม่พูดซ้ำนะ แล้วก็ ไอขอร้องล่ะ ช่วงระหว่างที่เราอยู่ที่เนี่ยอย่าให้ไอได้กลิ่นไอ้ ปลาบ้านี่อีกนะ ไม่งั้นนะไอจะกลับกรุงเทพจริงด้วย
โอเคโอเค เดี๋ยวไอบอกแม่ให้ อร่อยจะตาย
เกิดอะไรขึ้นอะเสียงดังเทีย
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่กินข้าวกันเถอะ
มา
หืม หืม ไอบอกแล้วใช่ไหม หืม แม่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเนี่ยอีแหวะจ้วก
ฉันขอโทษ ก็แกทำให้ฉันตกใจเองมาฉันเช็ดให้ฉันขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ดูนี่หู ขอโทษแล้วเนื้อตัวผมจะหายเหม็นไหม ดูนี่ทั้งเราทั้งเหม็น นี่กฐินไม่ได้บอกแม่เหรอ ว่าผมรับกลิ่นนี้ไม่ได้แล้วก็ สั่งห้ามแม่ทำอีกอ่ะ
บอกสิทำไมจะไม่บอกอันนี้มันบ้านของฉัน ฉันน่ะจะต้องมาฟังคำสั่งไอ้ว่าที่ลูกเขยยังเองด้วยเหรอเฮ้ย ทำมาเหม็นปลาร้า กระแดะเฮ้ย
ทำไม แม่ไม่เหม็นแต่ผมเหม็นนี่
มันก็เรื่องของเองสิวะ
เรื่องของผมเหรอ ได้ เรื่องของผมเรื่องของผมเหรอ แม่เรื่องของผมนี่ไงแม่
จอน
กฐิน ยูมาก็ดีแล้ว ยูไม่ได้บอกแม่ของยูเหรอ ว่าห้ามทำให้อาหารกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้อีกอะ
ไอบอกแล้วแต่นี่มันบ้านของแม่ไอ ไอจะไปห้ามอะไรแม่ไอได้
แต่ยูดูสิ่งที่แม่ยูทำกับไอสิดู ไอเละไปหมดแล้วเนี่ยเหม็นนี่ต่างหาก
ยูก็เลยเอามะละกอขว้างใส่แม่ไอเนี่ยนะ ยูทำอะไรลงไปยูรู้ตัวหรือเปล่า
กฐินยูใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วยูเป็นบ้าอะไรนี่มันบ้านไอนะ ยูเป็นใครถึงมามีสิทธิ์ทำอะไรกับแม่ไอแบบนี้ ไอเป็นลูกไอยังไม่กล้าทำอะไรกับแม่ตัวเองแบบนี้เลย
คือว่า
ยูไม่ต้องพูดอะไรแล้วกะอีแค่กินปลาร้าเนี่ยมันทำให้ยูทำกับแม่ไอขนาดเนี้ย ไอว่า ไอเลิกกับยูดีกว่า ไอรับไม่ได้กับสิ่งที่ยูทำ
นี่ ยูจะเลิกกับไองั้นเหรอ
เออ เบื่อแล้วไอ้ที่ไอยูอะไรเนี่ยโหน่ารำคาญมากเลยไปเลยไปออกไป
เลิกก็เลิก ไปก็ได้วะ ใครมันจะไปอยากทนอยู่กับไอ้ครอบครัวที่มีแต่กลิ่นเหม็นเน่าแบบเนี้ย แค่คิดก็ ขยะแขยงไม่ไหว ทนไม่ไหวอะไรไอ้กลิ่นปลาร้าเนี่ย เฮ้ย
หน้าก็เรายังพูดไออยู่ได้
ทำไม จะมางอไง
เปล่าแกลืมของ
อุ้ย
ส้มตำปูปลาร้าจากคุณลูกสาว
แม่เนี่ยรู้ใจหนูที่สุดเลยนะคะ เฮ้ยแม่ เพื่อนหนูมันไลน์มาบอกว่าบริษัทขนส่งของจอนกำลังจะเจ๊งอะค่ะ
แล้วแกจะไปสนใจอะไรมัน
หนูคิดอะไรออกแล้วค่ะแม่
ฮัลโหลครับ ผมกำลังจะไปนะครับเมื่อกี้ผมแวะทานข้าวนะครับ ไม่นะครับคุณไทย ผมรับรองเลยนะครับว่าการขนส่งของผมเนี่ยยังคงได้มาตรฐานการขนส่งดีเหมือนเดิมเลยครับ
ใครจะไปเชื่อว่าขนส่งของแกมันจะดีจริง เพราะในเมื่อมันล่าช้าและไร้คุณภาพทุกครั้งที่ผมใช้บริการ และไม่ใช่แค่ผม ยังมีอีกหลาย ๆ บริษัทที่พูดถึงการบริการขนส่งของคุณในแง่ลบ
ไม่จริงเลยนะครับคุณไทย ผมขอร้องแล้วครับคือ ถ้าผมไม่ได้ของรอบนี้เนี่ยคือบริษัทผมต้องเจ๊งแน่ๆเลยครับ ขอร้องแล้วครับคุณไทยใช้การขนส่งของผมเหมือนเดิมนะครับ
สมควรแล้วที่จะเจ๊ง
คุณไทยคุณไทย
ว่าไงจ๊ะพ่อรูปหล่ออดีตแฟนของฉัน
กฐิน นี่ยูมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ แล้ว ยูรู้ได้ไงว่าไออยู่ไหน
นี่ยังไม่เลิกใช้ไอยูกับฉันอีกเหรอ แต่ ฉันรู้ได้ยังไงว่าแกอยู่ที่เนี่ยนะ ก็เลยค่ะแกบอกไง แต่ที่ฉันมาที่นี่เพราะอะไรนะเหรอ ก็จะมาใช้บริการขนส่งของแกไง
ขนส่ง ยูจะส่งอะไรอ่ะ
ก็สิ่งที่แกไม่ชอบที่สุดยังไงล่ะ
ไม่ชอบ น้ำปลาร้าเหรอ
ใช่ น้ำปลาร้าแบรนด์ของแม่ฉันเอง นี่แกไม่รู้จริงๆเหรอ
ฮัลโหลกฐินเหรอ อะไรนะจะพาแฟนมาให้แม่รู้จัก แล้วเขาเป็นใครมาจากไหน
ชื่อจอห์นค่ะแม่ เป็นนักเรียนนอกจบจากอเมริกาเลยนะคะแม่
นักเรียนนอกเหรอ แต่กฐินไม่ต้องบอกเขาหรอกนะว่าบ้านเราอะทำธุรกิจน้ำปลาร้า
ทำไมล่ะคะแม่
แม่อยากจะพิสูจน์อะไรสักหน่อย แม่คิดไปคิดมาแล้วไอ้บริษัทขนส่งแห่งนี้มันไม่เหมาะกับสินค้าบ้านเราหรอกเนาะกฐิน เพราะไอ้เจ้าของบริษัทมันกำลังจะหมดตัว มันเกลียดน้ำปลาร้า
ไม่นะครับแม่คือเหมาะครับเหมาะมากที่สุดเลยครับแม่คือแม่จะส่งเยอะแค่ไหนแม่จะส่งที่ไหนเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับผมจะรับประกันเป็นอย่างดีเลยครับ
สุดท้ายก็กลืนน้ำลายตัวเองนะคะ
กฐิน ไอขอโทษนะ คือ ตอนนี้ไอรู้แล้วว่าน้ำปลาร้า มันเป็นของคู่กันกับคนไทย ยกโทษให้ไอเถอะนะ
เรื่องอื่นอะ ฉันพอยกโทษให้แกได้นะ แต่สิ่งที่แกทำกับแม่ฉันอะฉันยกโทษให้แกไม่ได้ และที่ฉันมาในวันเนี้ย ฉันก็พาแม่ฉันอะมาเทคโอเวอร์บริษัทของแกเพื่อต่อยอดธุรกิจของฉัน
เออนี่ ยูกับแม่ มีเงินมาก ถึงขนาดจะซื้อบริษัทไอได้เลยเหรอ
แน่นอนแต่ตอนนี้ฉันอยากจะไปคุยเรื่องขนส่งธุรกิจน้ำปลาร้าของฉันก่อนแต่ถ้าไม่อยากจะหมดเนื้อหมดตัวก็ตามฉันมาเวลาฉันเป็นเงินเป็นทอง
แต่ไอ้เรื่องเทคโอเวอร์ของแกอะ ฉันเอาแน่ แต่ว่า ฉันก็เสียดายความสามารถของแกนะ เอาอย่างนี้ละกันฉันจะให้แก มาเป็นผู้จัดการบริษัทของฉัน
ถ้าแกรับน้ำปลาร้าของฉันได้นะแต่ถ้ารับไม่ได้มันก็เรื่องของแก
ครับ ก็ได้ครับ ผมไม่อยากให้ บริษัทที่ผมสร้างมากับมือเจ๊งไปด้วยอะครับ
เป็นไงล่ะ เกลียดน้ำปลาร้านัก สุดท้าย ก็ต้องมาทำงานเกี่ยวกับน้ำปลาร้า ไปเถอะค่ะแม่